ค่ะ
คิดไหมทำไมโจทย์ยากยากถึงเข้ามาแต่เบลล่าราณี
คือเบลรู้สึกว่ายากขึ้นทุกวันเนาะ
เออ
<laughs> การทำงานมันด้วยเหตุผลหลายอย่างแหละค่ะ คือด้วยผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่หลากหลายมากขึ้นด้วย คือคนแต่ละคนไม่ได้มีมิติเดียวแล้วก็โชว์ทุกมิติไปเลย คืออย่างคำดวงอย่างเงี้ยก็เป็นนายฮ้อยแล้วก็มาปลอมตัวเป็นสาวกุลสตรีทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราด้วยความที่เป็นคนจริงจังแต่ด้วยความจริงจังมันก็เลยออกมาแบบตลกตลกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการตลกด้วยสถานการณ์ที่พาไปค่อนข้างเยอะค่ะ
ซึ่งเราก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะอีกแล้วไม่ห่วงสวยอีกแล้ว
ชอบอยู่แล้ว <laughs> มันได้
comedy แบบเข้าทาง
มันได้เป็นการปลดปล่อยนะมันได้เขาเรียกว่าเราได้
อืม
create ร่วมกันไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราลองอันนี้สิ
อ่า อ่า
เราลองเอาอันนั้นสิลองใส่ไปก่อนไม่รู้ผู้กำกับจะซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่ซื้อเดี๋ยวเขาก็ถ่ายใหม่เองแหละ <laughs> เราก็ยัดเยียดใช้คำว่า
เออ
เออ
ยัดเยียดค่ะยัดเยียดไปก่อนมันก็เลยเป็นการเจมก็ทำแบบนี้เบลก็ทำแบบนี้แล้วพอมันมาเห็นกันในฉากอะมันเป็นอะไรที่ มันเหนือความคาดหมายแล้วมันก็ไม่คิดว่าเฮ้ย
เออ เออ
นี่มันเกินไปหรือเปล่าแบบมันเลยมีการแบบหลุดขำกันค่อนข้างเยอะค่ะ
เออ แล้วอย่างกับ
มีคนสะกิดบอกไหมว่าเราเป็นนางเอกนะเบล
คนพูดตลอดคนพูดเยอะแล้วบอกเป้านี่เป็นคำดวง
เราเป็นนางเอกนะ
อ๋อ
<laughs> ดีเนาะได้ใช้ข้ออ้างคนอื่นมา มาปล่อย
เรื่องนี้มีอะไรใหม่ๆที่แบบว่าเราได้ทำบ้าง
มันหลายอย่างเหมือนกันนะคะพูดภาษาอีสานเนี่ยหินที่สุดสำหรับเบลตอนแรกเบลก็นึกว่าแบบคุณแม่เป็นคนอีสานคงจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่พอได้มาสัมผัสจริงๆอ่ะทุกทุกคำมี detail ค่ะจะมีทั้งแบบเสียงสั้นเสียงยาวเดี๋ยวก็เหมือนเปลี่ยนโทนอย่างเงี้ยคือแบบเปลี่ยนทุกคำแล้วเบลต้องท่องทุกคำเพราะเบลเดาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
ก็ท่องท่องเลยอะ
ก็ต้องเอาต้องเอาเลย
ท่อง
เป็นคาราโอเกะเลย
ท่องเอาเลยท่องจำเอาแต่ว่าพอพอสักพักหนึ่งมันก็เริ่มแบบชินปากอะ
อ่า
แต่อย่าถามนะตอนนี้เพราะมันห่างมาแล้ว
คืน
กำลังกำลัง
หลายเดือน
คืนหมดแล้ว
พูดสักคำหน่อยได้ไหม
เออพูดสักคำ
มียังพอมีจำได้ไหมสำเนียง
ที่มันยาก
วาย
ที่มันแท้ เอาสักประโยคหนึ่งก็ได้
ๆอืม
วาย
ควายเหรอ
สั้น
วาย
ควายเหรอ
ก็ดูสะดุ้งไง
มันพูดไม่ได้
คำดวงพูดชื่อตัวเองเป็นคำดวง
คำด่วนคำด่วน
คำดวง
ใช่
คำดวงเป็น
อย่าพูดอย่าพูดอย่าอย่าให้พูดยาว
แต่แต่เห็นเบลล่าก็ออกตัวว่าอย่าเพิ่งบูลลี่เราแอบกังวลเหรอคะว่าคนจะมาจับผิดเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นคืออันนั้นน่ะถ่ายตั้งแต่ถ้าเบลจำไม่ผิดคือวันเปิดกล้องค่ะวันเปิดกล้องหรือแบบวันแรกๆเลยแล้วเราอ่ะยังเกรง
เออ
character เราอยู่เลยมันมีหลายอย่างที่มันแบบจะต้อง carry ต้องกังวลอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราโอ้ยพูดบทเป็นสองหน้าสามหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออมันค่อนข้างยากนิดนึงอาจจะดูเกรงๆซะหน่อยอย่างเงี้ย
โอ้โห ออกตัวไว้ก่อน
ค่ะ
ๆครั้งแรกใช่ไหมเบลที่พูดภาษาอีสาน
เป็นครั้งแรกค่ะ
เออ
เบลไม่เคยพูดภาษา ภาษาภาคไหนเลยค่ะนี่ครั้งแรกค่ะ
อืม
แต่แต่แต่พื้นฐานเรามีภาษาอีสานได้อยู่แล้วบ้างไหมคะถึงแม้จะไม่ใช่เป็น
ไม่ได้ของแม่เป็นเพี้ยนเป็น
ไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นพี่
เป็น
แม่เป็นทางไหนนะ
ไม่บูลลี่แม่และไม่พื้นเพด้วยนะแต่เป็นอีสานเหนือ
อ่าอีสานเหนือ
เขาก็เลยพูดปนๆกับภาษาเหนือค่ะถ้าให้เบลพูดแบบมั่วๆเบลจะถนัดภาษาเหนือมากกว่า
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
ตอนตอนได้เคยพูดให้แม่ฟังบ้างไหมคะ
เราพูดให้คุณแม่ฟังแล้วคุณแม่ว่าไงบ้างอะคะ
ก็ได้อ่านให้ฟังบ้างแม่ก็แบบว้าวไม่เหมือน
ว้าว
ไม่เหมือน
เลย <laughs> ขนาดคำศัพท์ยังไม่เหมือนเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
อืม เฮ้ยอย่าพึ่ง
มะละกอมะละกอ
บักฮุง
เออ
เฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว
อ่า
เออ
พอร่วมพอได้กลับมาร่วมงานกับเจมส์เนาะหลายๆคนก็อยากดูแหละเพราะว่าก็คิดถึงคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
อ่า ขายของซิว่าแบบ
ก็ โหยจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากๆเลยค่ะจะเป็นเคมีที่ฉีกไปเป็นเคมีแบบแปลกๆที่อาจจะไม่เคยเห็นจากใครมาก่อนหรือเรื่องไหนมาก่อนก็ได้ค่ะ
ยังไง อืมรอเนาะวันนี้ตอนแรกห้าม
ตอนแรก
ค่ะวันนี้นะคะเออแล้วก็ทุกวันพุธพฤหัสนะคะสองทุ่มครึ่งค่ะทางช่องสามนะคะหรือว่าทางออนไลน์ก็ได้นะคะรอติดตามด้วยนะคะ
พลาด
เออ
อืม
อ่ะ
อ่ะขอถามอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องบุพเพสันนิวาส
ล่าสุด
บุพเพสันนิวาส
เพจะรีเมค
จะมีการรีเมคเป็นซีรีส์วาย
แต่เป็นซีรีส์วาย
เราพอได้เห็น
หรอค
อ้าว
ข่าวบ้างไห
ะ
ค่ะ
คุณไม่ทราบเหรอ
มคะ
คุณรอมแพงประกาศ
ลำแพงแล้วพี่ใหม่พี่ใหม่
พี่ใหม่ภวัต
กับกำกับ
ภวัตเป็นคน
กำกับ
ด้วย
กำกับ
ด้วย
ว้าว
อันนี้เราก็ว้าวด้วยเออ
ไม่รู้เลยค่ะ
เออ
แอบรู้สึกเป็นมิติใหม่ไหมคะเพราะว่าจริงๆบุพเพในใน original ของเราที่เราทำไว้มันก็คือ
ตำนานละคร
ที่สุดแล้ว
ตำนาน
บ้านเราแล้วแหละ
แต่คราวนี้มันจะมาในแบบรูปแบบซีรีส์วาย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ซีรีส์วายอ่ะ
นี่มาอืม
ดีนะจะรอติดตามค่ะก็อยากเห็นเหมือนกันว่าอ้าวแล้วแม่การะเกดจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เชื่อว่าเออก็
โอ้
ก็เป็นมิติใหม่ๆเนาะเออเพราะว่าเรื่องที่เราเล่าไปแล้วอ่ะมันก็มีมีรูปแบบของมันไปแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็มาเล่าในรูปแบบใหม่ค่ะ
แล้วเราเราเราคิดเราคิดว่าในหัวมันอย่างถึงแม้จะเพิ่งทราบตอนนี้แต่มันจะสามารถตีความเป็นวายได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
เบลว่ามันก็ไม่มีขอบเขตแล้วแหละเนาะเออแบบเรื่องของความรักหรือเรื่องของการแบบใครคู่ใครอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเห็น
เออ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ชาวเน็ตเขาก็ทำการบ้านกันแล้วไงว่าใครจะมารับ
ใครจะ
ใครจะมารับบท
บทเป็น
บทน
เอ่อพี่
ใคร
ำ
หมื่นเป็นแม่นาย
character เป็นใคร
โอ้ย
เบลจะแอบไปลองคิดเล่นๆไหมว่าจะอยากเออยังไง
อยากเห็นใคร
โอ้ยไม่รู้
อยาก
อยาก
เลย
ลองเดา
เห็นใครในเรื่อง
อ่ะ รอติดตามเลย
เออ
ค่ะ
อืมเรื่องเนี้ยมันก็เป็นตำนานของบ้านเราเนาะพอบอกว่าจะทำซีรีส์วายก็คือค่อนข้างจะพลิกแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันมันก็มีกระแสแบบเออออกมามันจะเป็นยังไงคือมีทั้งคนที่มีความสงสัยแหละเราแบบเป็นห่วงไหมในฐานะที่แบบเรื่องนี้มันก็เคยปังมาก่อนถ้าเกิดเวอร์ชันเนี้ยมันไม่ได้แบบ
เออ
ประสบความสำเร็จเหมือนเวอร์ชันเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนั้นไม่ไม่
เบลว่าอาจจะเป็นความทั่วถึงมากขึ้นด้วยซ้ำอย่างเงี้ยก็อาจจะได้แฟนคลับจากอีกกลุ่มหนึ่งอย่างนี้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นวิธีการเล่าแบบใหม่ๆอ่ะคนดูก็ต้องเปิดใจเปิดใจยอมรับในสิ่งใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าดูด้วยความต่อต้านก็คงไม่มีใครแบบชอบหรืออะไรหรอกเนาะค่ะก็เบลเป็นกำลังใจให้แล้วก็รอติดตามค่ะ
อ่ะ
อืมอ่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ เรากับคุณแฟนเห็นว่าไป
<laughs> ไปเยี่ยมโรงง
เออเหมือนมีภาพ
เยี่ยมโรงงาน
าน
ที่ไปเยี่ยมโรงงานไหมก่อนหน้านี้
อ๋ อ ค่ะอืมอันนั้นติดสอยห้อยตามไปค่ะ
โอ้โห
เอ็นดู
ใช่
เอ็นดู
จริงๆก็คือเหมือนเออเรียกว่าเบลไม่เคยไปที่หลังบ้านของทางนั้นใช่ไหมคะแล้วก็วันนั้นคือมีโอกาสได้ไปเพราะว่าความจริงแล้วมีคณะแบบเหมือนจากต่างประเทศจะไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เลยชวนว่าอยากไปไหมเบลก็เออก็ไปซะหน่อยแบบไปหาความรู้เพราะว่าเราก็กำลังจะทำธุรกิจอะไรประมาณนั้นก็เลยอยากไป
นึกว่าเรา
ไปเปิด
เป็น
เห็น
ตัวสะพงสะพายอะไรอย่าง
สะใภ้อะไรอย่างนี้
ไปเปิด
นี
นึกว่าจะเข้าไป
้
ไม่เป็นสะใภ้
ช่วยดูแลธุรกิจ
เออ
เออ
แหมพูดชื่อใจแป้วเลย
ศึกษาดูงานอะไรอย่างงี้
นึกว่าไปแบบเออ
ก็ศึกษาดูงานของตัวเ
ของตัวเองอ๋อ
อ๋
อง
โอเค
อ
ค่ะของตัวเองค่ะเลยมีโอกาสได้ไปค่ะก็ไม่คิดว่าจะได้เจอคนเยอะขนาดนั้นเหมือนกันก็นึกว่าแบบเออจะได้ไปเงียบๆแล้วก็แบบไปชะโงกชะโงกดู
เออ เออเออ โอ้แล้วแต่เขาแตกตื่นไหมโรงงานเขา
พอเห็นเราเดิน
คือ
ไป
พี่พี่
ฮือฮาไหม
เข้าไป
พนักงานไป
แตกตื่นค่ะ
แรงถึง
มีป้ายด้วย
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นเป็นพี่ๆน้องๆที่กำลังแพ็คของอย่างเงี้ย
มีป้ายไฟ
เออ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 
เขาก็เขียนจากลังนะคะเขียนชื่อ
โอ้
เขินไหมคะเขินไหม
เขินมากค่ะ
เขาเขียนว่าอะไรอยากรู้ข้อความนั้น
คือเขินเขินทั้งแขกที่ไปพร้อมกับเราแล้วก็เขินแบบ
เออ
<laughs> เขินภาพรวมเลยอะวันนั้นเพราะว่าเป็นอะไรที่เราไม่คิดว่าจะได้เจอค่ะ
เออ พี่พี่เขาเขียนต้อนรับว่ายังไง
ข้อความมันเป็นยังไงเออ
ก็เป็น เบลล่า เอฟซีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคโล่งอก
ค่ะ แล้วเขาก็กรีดกรีดกันถ่ายรูปกัน
เออ
มีว่าทุ่งว่าที่ในวงเล็บข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ไม่มีค่ะ
เราอ่านดีหรือเปล่าเราอ่านดีหรือเปล่า
เอออาจจะวงเล็บเล็กๆหรือเปล่า
มันจะมีวงเล็บอะไรต่อหรือเปล่า
ก็คิดว่าอ่านดีแล้วนะ ข้างหน้ามันก็โล่ง
อ๋อ
รอบหน้าต้องไปแก้ตัวแล้วรอบหน้าต้องไปให้เขาแก้ตัวใหม่
คุณแฟนมีชวนไป
ๆโอ้
เออ
คุณแฟนมีชวนไปช่วยงานบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่มีเอ่มเขาเรียกว่า
เออ
เบลขอคำปรึกษาในบางเรื่อง แล้วเขาก็มีถามเบลในบางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะอืม
แสดงว่าวิว support เรื่องธุรกิจเบลเต็มที่
ก็เบลอยากเติบโตด้วยตัวเองก่อนด้วยแหละ แต่ว่าคือถ้ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าเขาให้คำแนะนำเราได้เบลก็ถามค่ะ
อืม
เบลจะเปิดธุรกิจอะไรอะคะที่ที่
จะบอกได้เมื่อไหร่เอ่ย
ที่วางไว้
เอ่มน่าจะเปิดประมาณตุลาค่ะ
อุ้ยใกล้แล้วนะ
ตุลาพฤศจิค่ะก็น่าจะ เปิดอันเดียวก่อนมั้งตุลาก็คือจะเป็นแบบสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงผู้รวมๆแบบนี้ละกันค่ะ
อ่า
แสดงว่ามีหลายตัวเพราะเราบอกว่าเปิดอันเดียว
มีหลายตัว
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ก่อน
ใช่เดี๋ยวมีอีกค่ะ
อืม
นี่เราเป็นนักธุรกิจสาวแล้ว
ให้เขาหุ้นด้วยไหมคะให้เขาหุ้นด้วยไหมคะ
มีหุ้นหรือเปล่า
ยังค่ะ
เราล้วนๆเลยเหรอ
ลุยเอง
เราเองค่ะกับ partner ค่ะ
เออ
โอเค
งั้นรอติดตามเนาะว่าจะทำอะไรอ่
เราติดตามเนาะ
ใช่ค่ะก็รอรอติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งละครด้วยแล้วก็ธุรกิจทุกๆอย่างก็
า
เออ
ฝากทุกคน support ด้วยนะคะเพราะว่าตั้งใจทำทุกๆอย่างเลยค่ะปีนี้ก็ได้มาจับธุรกิจแบบจริงจังด้วยค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
ฝากเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงด้วยค่
เอ
ถามอีกนิดนึง
ะ
อ
ว่ากับละครแล้วคือคุณแฟนเนี่ยคือเขาได้ดูตัวอย่างแล้วเขาว่ายังไงบ้างคะเขาชมว่ายังไงบ้าง
ไม่แน่ใจว่าได้ดูหรือยังค่ะไม่ได้ถามเลยค่ะแต่ว่ากำลังแบบเหมือนเดินทางไปต่างประเทศอยู่อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
อืม
โอเค
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ต